นอะ
พี่ปอน
เออมัน
พี่ปอนมีกระทาไหมพี่ มีกระทาไหมพี่ กลางประชิดดี
มันชื่อเวกเตอร์ไหมเหรอวะปืนอ่ะ
ไม่รู้พี่ผมเรียกพี่ผมเรียก พอดีเลือดร้อน บอกเขาว่าพอดีเลือดร้อน
มาไปอย่างก่อนด้วย
โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
หมดแล้วไปช่วยน้อง
หมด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 
ไอ้เหี้ย
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไอ้ต้าเราว่าเรา attacker ว่ะเราต้องชาร์จ
Enemies ahead!
อะไรวะท่าน
ไอ้ต้าเองขึ้นเดี๋ยวพี่ชาร์จเองเองเองขึ้นล็อกให้หน่อย
อ่าฮะ
จัดไปพี่
Enemies ahead!
กำลังวิ่ง
Enemies ahead!
โอ้ยแย่เจ็บ
ตายหมดแล้วเพื่อน
ตามหมดแล้วเนี่ย
อ๋อครับ โอ้ยโอ้ยโดนโถมโอ้ย
Enemies ahead!
อุ้ยน็อกโอ้ พีดว่ะ เฮ้ยพี่อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำตัวเสื้อขาวนะผมจะมาซ้ำ
โอ้ชิบหายแล้วว่ะ
ตรงไหนวะพี่
บ้าน
มันบนหลังคาบนหลังคา
ยิงกระสุนหมด
ชิบหายแล้วพี่รถข้างหลัง
เฮ้ยขวามา
เทปรับ
ปั๊มเป็นเดทเอ้ยปั๊มอันนี้ได้ป่าวว่าไม่รู้อ่ะว่าลงลงแรงขนาดไหนวะ
ได้ได้
ได้ก็บ้าแล้วพี่
ข้างหน้าตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว จืดจืดจืด โหสามตัวเลย เยสพี่ปอนผมให้พี่อยู่คนเดียวได้ปะ ไม่ทันพี่ นั่นไงเฮ้ย
โล่งๆอ่ะเพื่อน
สวย
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเจอเลยหน้านายเลย
มันอยู่ที่อูฐพี่มันอยู่ที่อูฐมันอยู่ตรงอูฐเอ้ย
ปั๊มปั๊มปั๊มระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด ยิงแข่งก็ชนะเออ